แต่ตอนที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องนิยามเรื่องความหมายของ d e เ i v a t i v e กับอัตราการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับในวันนี้เราก็เลยจะมาดูกันต่อว่าเราจะลงมือคำนวณมันออกมาจริงๆได้อย่างไงครับก็ <c oughs> คือถ้าเกิดเรามีฟังก์ชันอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแล้วเราจะคิดหาสูตรของเดรีฟทีฟของมันออกมาได้อย่างไงครับ ซึ่งสาเหตุที่เราอยากจะทําอะไรแบบนี้ก็เพราะว่าเราสามารถโมเดลปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหลายอย่างมากๆด้วยฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์อย่างพหุนามหรือว่าฟังก์ชันตีโกน ฟังชัน exponential หรือไม่ก็ฟังก์ชันอื่นๆครับซึ่งเราก็อยากจะเอาแคลคูลัสเนี่ยแหละเข้ามาช่วยในการคำนวณวิเคราะห์หรือว่าทำนายสิ่งต่างๆในโลกจริงๆโดยการแปลงโจทย์พวกนั้นให้กลายมาเป็นปัญหาทางคณิตศาสตร์ครับเพราะบ,บางทีเนี่ยเราอาจจะหน้ามือตามวัวอยู่กับการท่องจำสูตรคนวณต่างๆจนลืมไปว่าจริงๆแล้ว Derivative มันก็คืออัตราที่ปริมาณสักอย่างหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปด้วยผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลง ของอีกตัวแปรหนึง่งแค่นั้นเองครับซึ่งในคลิปนี้ยาวไปจนถึงในคลิปหน้าเลยเนี่ยเราก็จะมาแสดงให้ดูกันครับว่าเราสามารถมองสูตรคํานวณพวกเนี้ยออกมาเป็นภาพเป็นสี่เหลี่ยมเป็นลูกเตา๋าเป็นเส้นโค้งเป็นความยาวที่จับต้องได้ไม่ใช่แค่สูตรกํานวณบนหน้ากระดาษครับ ใจความสำคัญของคำว่า Derivative เนี่ยมันก็คือการขยิบหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยครับอย่างเช่นถ้าเกิดฟังก์ชัน f มีค่าเท่ากับ x กํลังสนะครับถ้าเราอยากจะหา Derivative ของมันเราก็แค่เลือกจุดมาจุดหนึ่งจุดไหนก็ได้เสร็จแล้วก็ขยบเปลี่ยนตำแหน่งมันไปเล็กน้อยเรียกว่า dx ซึ่งการขยบนั้นน่ะมันก็จะทำให้ค่าของฟังก์ชันมันเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยเรียกว่า df ครับ และจากตอนที่แล้วเนี่ยเราก็บอกว่าค่าของอัตราส่วน df หารด้วย dx มันก็จะมีค่าเท่ากับประมาณความชันของเส้นสัมผัสส่วนโค้งที่จุดนั้นๆครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ไม่ยากนะครับว่าความชันที่ว่านี่มันจะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆตามค่าของ x เพราะว่าที่จุด x เกะ 0, ัเส้นสัมผัสมันก็จะแบนราบไปกับพื้นความชันเป็น0แต่ว่าที่จุด x เกะ 1, ัหเส้นสัมผัสก็จะเริ่มชันมากขึ้น x เกัสชันขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วก็ไปได้เรื่อยๆครับ มาถึงตรงนี้เราอาจจะพอเห็นภาพกันคร่าวๆแล้วนะครับว่าเดร v ว t i ีฟของฟังก์ชันนี้มันคืออะไรแต่ว่าจริงๆแล้วการวิเคราะห์ด้วยการมองเส้นกราฟแบบนี้มันยังไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการคิดหาเดร v ว t i ีฟออกมาครับเราก็เลยจะเปลี่ยนมาใช้อีกวิธีการหนึ่งที่มองเห็นภาพได้ชัดขึ้นไปอีกด้วยการแทนฟังก์ชัน x กลังสองเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านเท่ากับ x ครับเพราะว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมเนี้ยก็จะเป็น x X, x ซึ่งก็คือ x กํลังสถูกไหมครับทีนี้ผมถามนะครับว่าถ้าเกิดเราขยิบความยาวด้านเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย dx แล้วสี่เหลี่ยมนี้จะมีพื้นที่เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ครับ เราจะเรียกพื้นที่ซึ่งก็คือค่าของฟังก์ชันที่เปลี่ยนแปลงไปจากการขยบเนี่ยว่า df นะครับซึ่งมันก็ประกอบขึ้นมาจากชิ้นส่วนย่อย3ชิ้นด้วยกันมีแท่งยาว2แท่งที่ยาว x กว้าง dx แล้วก็กล่องจิ๋ว dx คูณ dx อีก1กล่องครับอย่างเช่นถ้าเกิดความยาวด้านเดิม x มีค่าเท่ากับ3แล้วเราขยบมันเพิ่มขึ้นมา0.01เนี่ยสแท่งนี้ก็จะมีพื้นที่รวมกัน0.06 ส่วนกล่องจิ๋วก็จะมีพื้นที่0.0001ครับซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าเทียบกันแล้วเนี่ยมันต่างกันเยอะมากๆก็คือพื้นที่ของกล่องจิว๋วนี่ยมันน้อยจนแทบจะไม่มีความสำคัญเลยครับโดยเฉพาะเมื่อเราส่งให้ค่าของ dx มันน้อยลงไปกว่านี้อีก จนเกือบจะเป็นศูนย์ไปเลยตามความหมายจริงๆของคำว่า dx เนี่ยนะครับมันก็จะดําให้พื้นที่ของกล่องจิว๋วซึ่งก็คือ dx ยกกำลังสองเนี่ยมันแทบจะหายไปเลยเป็นปริมาณที่เล็กมากๆจนเราสามารถตัดมันทิ้งไปได้เลยครับ เคล็ดลับอันหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะได้หยิบมาใช้อยู่เรื่อยๆเนี่ยก็คือถ้าเกิดเทอมไหนาที่มี dx ยกกําลังสองหรือมากกว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะมีค่าน้อยมากๆเล็กมากๆจนเราสามารถตัดมันทิ้งไปได้ครับเพราะว่าไอตอนที่เราเอา dx หารตลอดเพื่อเปลี่ยนให้ฝั่งซ้ายมันเป็นเดร i ว a t ีฟเนี่ยมันก็จะมีแค่เทอมแรกของฝั่งขวาที่ dx มันสามารถตัดกันได้หมดจนเหลือแค่ตัวเลขธรรมาดาครับก็แปลว่าตอนที่เราส่งให้ค่า ของ DX มันเข้าใกล้ศูนย์มากๆเนี่ยมันก็จะทําให้เทอมที่เหลือทั้งหมดถูกส่งเข้าไปหาศูนย์เหมือนกันและสุดท้ายมันก็จะละลายหายไปเลยครับเราก็เลยสรุปได้ว่า Derivative ของ X กําลังสองจะมีค่าเท่ากับ 2x หรือว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะมีค่าเท่ากับ2เท่าของความยาวด้านของมันยิ่งด้านยาวมากอัตราการเปลี่ยนแปลงก็จะยิ่งเยอะเหมือนก็สิ่งที่เราได้จากการวิเคราะห์เส้นโค้งบนระบบพิกัดที่เราทำเมื่อกี้เลยครับอันนี้แหละมันคือพลังของการมองทุกอย่างให้เป็นภาพให้เป็นเราขาคณิตครับ ซึ่งเราก็จะมาโชว์พลังของเรขาขคณิตกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับคือจากตอนที่แล้วที่เราคำนวณหาเดร v ว t ทีฟของฟังก์ชัน x กำลังสด้วยการแก้สมการไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาแก้โจทย์ข้อเดียวกันโดยการเริ่มจากลูกต่อโที่ยาวด้านละ x มีปริมาตรเท่ากับ x กำลังสครับ ถ้าเกิดเราขยับความยาวด้านเพิ่มขึ้นเล็กน้อย dx ปริมาตรของมันก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วย df ซึ่งปริมาตรที่ว่าน,นี่มันก็จะแตกออกมาได้เป็นแผ่นแบนๆ3แผ่นแท่งายาวๆ3าแท่งแล้วก็กล่องจิ๋วอีก1กล่องครับซึ่งเราบอกว่าเมื่อ DX มีค่าน้อยมากๆเนี่ยปริมาตรแทบทั้งหมดมันก็น่าจะไปกองอยู่ในแผ่นสีเขียว3แผ่นแค่อย่างเดียวจนเราน่าจะตัด3แท่งยาวกับ1กล่องจิว๋วไปได้เลยครับ แต่ว่าตอนก่อนที่เราจะลงมือทําอย่างนั้นจริงๆนะครับเราจะลองคำน,นวณปริมาตรของแต่ละส่วนออกมาดูครับแผ่นแบนจะมีปริมาตร x กำลังสอง dx คูณ3แผ่นแท่งยาวจะมีปริมาตร x คูณ dx กำลังสองมี3แท่งแล้วก็กล่องจิ๋วจะมีปริมาตร dx กำลังสามหนึ่งกล่องครับ ซึ่งจากเลล่นรับเมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าเราจะสามารถตัดเทอมที่มี dx ยกกำลังอย่างน้อย2ทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่าตอนที่เราเอา dx หารตลอดมันจะตัดกันได้ไม่หมดยังเหลือ dx คูณอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ที่จะทำให้มันละลายหายไปตอนที่เราส่งค่า dx ให้มันเข้าใกล้0ูนย์ครับเพราะฉะนั้น Derivative ของ x กำลัง3ก็จะได้3คูณ x กำลัง2ตรงกับที่เราแก้สมการออกมาได้ในตอนที่แล้วเลยครับ หรือว่าถ้าเกิดเราลองพลอตกราฟของมันออกมาเราก็จะเห็นนะครับว่า 3x กำลังสองมันก็คือความชันของ x กำลังสจริงๆครับเพราะว่าตอนที่ x เทกศูนย์เนี่ยความชันมันก็จะเป็น0แต่ว่าพอเราขยับออกจากตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือว่าทางขวาก็ตามเนี่ยความชันมันก็จะกลายเป็นบวก แล้วก็จะยิ่งชันขึ้นเรื่อยๆตรงกับค่าจากเส้นโค้งสีเขียวครับอันนี้แหละอีกทีหนึ่งนะครับมันก็คือพลังของการมองทุกอย่างให้เป็นภาพให้เป็นเรขาคณิตครับแต่ว่าในความเป็นจริงนะครับเราก็ไม่ได้ต้องมานั่งวาดรูปนั่งนึกภาพแบบนี้กันทุกครั้งหรอกครับเพราะว่า Derivative หรือว่าการดิฟของพหุนามเนี่ยมันมีแพทเทิร์นที่ชัดเจนมากๆดิฟ x กำลังสีได้ 4x กำลังสา ดิฟ x กํลัง5ได้5 x กํลัง4ไปเรื่อยๆครับหรือก็คือในรูปทั่วไปเนี่ยตอนที่เราหาเดริทวทีฟของ x ยกกําลัง n เนี่ยนะครับเราก็จะได้ n คูณ x ยกกําลัง n ลบ1มีชื่อเรียกว่า power rule ครับซึ่งผมก็ชอบนึกภาพในหัวแหละว่ามันคือการตบเลขชี้กำลังลงมาคูณข้างหน้าทำให้ตัวเลขที่โดนตบเนี่ยมีค่าน้อยลง1หน่วยครับ แต่ว่าเมื่อกี้นะครับจริงๆแล้วเราแอบขี้โกงมองข้ามไปเรื่องหนึ่งครับว่าเราไปหาเดริเว t i v ทของ X ยกยกกำลังมากกว่า3ซึ่งก็จะต้องใช้การวาดรูปสี่เหลี่ยมใน4มิติหรือว่ามิติที่สูงกว่านั้นอีกเนี่ยมาได้ยังไงครับ อันเนี้ยโชคไม่ดีนิดหนึ่งครับเพราะว่าสมองของเรามันไม่ได้ถูกวิวัฒนาการมาให้สามารถนึกภาพที่สูงกว่าสามมิติได้ครับเราก็เลยจะต้องย้อนกลับมาใช้วิธีการแก้สมการเหมือนเดิมนี่นแหละว่าค่าของ x ยกกำลัง n หลังจากที่เราเขยิบเพิ่มไป dx จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เราจะแตกการยกกำลังออกมาเปนผลคูณของ n วงเล็บนะครับซึ่งเรารู้ว่าเทอมแรก x ยกกำลัง n เนี่ยมันก็จะได้มาจากการที่เราหยิบ x มาจากทุกวงเล็บมาคูณกันให้หมด n ตัวครับซึ่งเทอมเนี่มันก็จะเป็นตัวแทนของซีเลียมหรือว่าลูกเต๋าสีเหลืองที่เป็นปริมาตรดั้งเดิมก่อนการขยีบครับ ส่วนเทิมต่อมานะครับเรารู้ว่ามันจะมี x ยกกําลังแค่ n ลบหเพราะว่ามันได้แบ่งเลขซี้กาลังไปให้ dx 1ตัวครับซึ่ง idx ที่ว่าเนี่ยมันก็อาจจะถูกหยิบมาจากวงเล็บแรกหรือว่าวงเล็บที่2 หรือว่าวงเล็บที่3หรือว่าวงไหนก็ได้จากที่เรามีอยู่ทั้งหมด n วงเล็บครับเพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์หน้าเทอมเนี้ยมันก็ควรจะมีค่าเท่ากับ n ตามจำนวนวิธีที่เราสามารถเลือกหยิบ dx 1ตัวมาจากทั้งหมดที่มี n วงเล็บครับ แล้วถ้าเกิดเรายังจําเคล็ดลับเมื่อกี้ได้นะครับเราก็จะไม่ต้องคิดที่เหลือต่อแล้วเพราะว่าเทอมที่เหลือทั้งหมดมันก็จะมี dx ยกกําลังอย่างน้อย2ทุกเทอมซึ่งสุดท้ายแล้วเราจะสามารถตัดมันทิ้งไปได้ครับ แต่ว่าเราจะลองคิดไปต่ออีกสักหนึ่งเทอมสนุกๆน,นะครับก็คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าเทอม dx ยกกําลัง2เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนวิธีที่เราสามารถเลือกหยิบ dx มา2ตัวจากที่มีทั้งหมด n วงเล็บครับซึ่งมันก็จะมีอยู่กี่วิธีก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเราจะเขียนแทนมันด้วยสัญ,ญลักษณ์อันนี้อ่านว่า n เลือก2ครับ ส่วนสัมประสิทธิ์หน้า dx กำลัง3กับเทอมที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้วิธีคิดคล้ายๆกันครับจำนวนวิธีที่จะเลือกหยิบ dx มา k ตัวจากที่มีทั้งหมด n วงเล็บครับ ซึ่งสูตรในการกระจายพหุนามกำลังเอ็นใดๆออกมาแบบนี้เนี่ยมันมีชื่อเรียกอยู่ว่าทฤษฎีบททวินามไบน m ม a l t h เซเรมครับซึ่งมันเปรียบเหมือนกับเป็นสะพานที่เชื่อมโยงเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนคอมบินาทอริกเข้ากับเรื่องพีชคณิตอัลจิบราแล้วก็เป็นหินก้อนแรกที่ตอนนั้นเซอร์เอร์แซ็ควตันใช้สร้างรากฐานของแคลคูลัสขึ้นมาด้วยผมก็เลยอยากจะหยิบเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ครับ แต่ว่ากลับมาที่การหาเดรเวทีฟของเรานะครับถ้าเกิดเราตัดเทอมที่มี dx ยกกำลังอย่างน้อย2ทิ้งไปแล้วจัดรูปเนี่ยเราก็จะได้ว่าเดรเวทีฟของ x กำลัง n จะมีค่าเท่ากับ n คูณ x กำลัง n ลบ1ครับซึ่งมันก็คืออก,การตบ n ลงมาคูณข้างหน้าอย่างที่เราพูดถึงเมื่อกี้นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เราจะเข้าใจมันแล้วจริงๆครับว่าที่มาที่ไปของสูตรนี้มันคืออะไรเราจะได้ไม่ต้องนั่งท่องจามันไปอย่างนั้นเองเป็น,น แก้วนกขุนทองครับต่อมาเราจะมาดูกันครับว่าความเข้าใจจากการวาดภาพจากเรขาคณิตแบบเมื่อกี้มันจะช่วยทำให้เราหาเดริ a ส่ีฟของฟังก์ชันอื่นๆอย่างเช่น Z1 ส่วน X ออกมาได้อย่างไรครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่คิดอะไรมากเนี่ยเศษหส่วน x มันก็คือ x ยกกําลังลบหแทนลงไปใน power rule เมื่อกี้ก็จะได้คําตอบออกมาเรียบร้อยแล้วครับลบหส่วน x กำลังสแต่ว่าการแทนสูตรแบบเนี้ยมันไม่เห็นจะน่าสนุกตรงไหนเลยครับเราก็เลยจะกลับมาที่การวาดรูปเล่นเหมือนเดิมดีกว่าครับ เราจะวัดรูปสี่เหลี่ยมที่สูงเศษหส่วน x แล้วก็กว้าง x ทําให้มันมีพื้นที่เท่ากับ1นะครับซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกให้ x มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับสี่เหลี่ยมเนี้ยมันก็อาจจะอ้วนเตีย้ยหรือว่าผอมสูงก็ได้ครับแต่ว่าไม่ว่ายังไงพื้นที่ของมันก็จะมีค่าเป็น1ตารางหน่วยเสมอครับ หรือว่าถ้าเกิดเราจับเอาระบบพิกัดเข้ามาใส่เนี่ยเราก็จะเห็นครับว่ามุมของสี่เหลี่ยมนี้มันจะวิ่งไปตามเส้นกราฟของฟังก์ชันเศษหส่วน X ครับทีเนี้ยอย่าลืมนะครับว่าใจความสําคัญของเดร i ว a t ีฟเนี่ยมันก็คือการขยับไปเล็กน้อยครับซึ่งถ้าเกิดเราลองขยับค่า x, x ไปเล็กน้อยเราก็จะเห็นครับว่าสี่เหลี่ยมนี้มันจะอ้วนขึ้นนิดนึง Dx แล้วก็เตี้ยลงนิดนึงเหมือนกัน d 1ส่วน x แต่ว่าเรารู้นะครับว่า พื้นที่ของสี่เหลี่ยมเนี้ยไม่ว่าอย่างไงมันก็จะมีค่าเท่ากับ1เสมอไม่ว่ามันจะอ้วนหรือว่าสูงแค่ไหนก็ตามเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราได้เพิ่มมาจากการขยายสีเขียวเนี่ยมันก็จะต้องสมดุลกับพื้นที่ที่เราเสียไปสีแดงเขียนออกมาเป็นสมการได้แบบนี้ครับโดยที่อย่าลืมนะครับว่าพื้นที่สีแดงเนี่ยมันจะมีค่าติดลบเพราะว่ามันคือพื้นที่ที่เราเสียไปครับ ประึงตรงนี้นะครับปองขอฝากให้ทุกคนเอาไปคิดต่อกันเองนะครับว่า derivative ของเศษหส่วน x จากวิธีคิดแบบนี้มันมีค่าเป็นเท่าไหร่แล้วก็มันจะตรงกับคำตอบที่เราได้จากสูตร Power Rule หรือเปล่าครับ แล้วก็ในไหนแล้วก็มีกระดาษก,าการะปกราแล้วนะครับเราลองมาใช้วิธีการคล้ายๆเดิมนี่นแหละเพื่อหาเดรเวทีฟของฟังก์ชันส q u a r e r o ท t อออกมาดูกันครับที่ข้อนี้ก็สามารถตรวจคำตอบได้ด้วยพาวเวอร์ดูเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าส q u a r e r o ท t x มันก็คือ x ยกยกกำลังเศษหส่วนสอง แต่ว่าก็เพราะอย่างนี้เนี่ยแหะครับมันก็เลยทำให้เซอร์ไอแซคนิวตันก็ต้องคิดบโนเมิเซอร์เรีมที่ฉลาังแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาเขียนเป็นพาวเวอร์รูสำหรับเลขชี้กำลังที่ไม่ใช่เลขจำนวนเต็มครับเพื่อที่จะปิดท้ายเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเราจะลองมาหาเดรเวท i ีฟของฟังก์ชั่นตรีโกณอันที่เบสิกที่สุดก็คือฟังก์ชันไซน์กันครับ ผมจะขอแอซูมว่าทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกับการใช้ฟังก์ชันตรีโกณพวกคู่ไปกับวงกลมหนึงหน่วยแล้วก็คุ้นเคยกับการใช้มุมเรเดียนแล้วนะครับอย่างเช่นมุม0.8เรเดียนเนี่ยมันก็จะเกิดจากการเอาเส้นตรงที่ยาว0.8หน่วยมาท่าไปกับเส้นรอบวงกลมแล้วเส้นโค้งนี้มันกินมุมไปเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเรียกมันว่า0.8เรเดียนครับ หลังจากที่เราได้เส้นโค้งของมุมเซตานะครับเราก็จะบอกว่าพิกัดของความสูงของปลายเส้นโค้งอันนี้มันจะเรียกว่าไซน์เซตาครับโดยผลจะจำง,ง่ายๆว่าไซน์เนี่ยมันจะมาคู่กับแกนไนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราขยายขนาดของมุมเซตาเพิ่มไปเรื่อยๆความสูงของจุดปลายเนี่ยมันก็จะเพิ่มเพิ่มลดลดตามการหมุนไปรอบวงกลมได้ออกมาเป็นกราฟของคลื่นไซน์ที่เรารู้จักกันดีครับ โดยที่คราฟความคลื่อนสายเนี่ยมันก็จะมีความชันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับตอนแรกเนี่ยมันก็จะชันเยอะหน่อยแต่ว่ามันก็จะค่อยๆชันน้อยลงเรื่อยๆจนมาขนานกับพื้นความชันเป็นศูนย์เสร็จแล้วมันก็จะยังชันน้อยลงกว่านั้นอีกจนติดลบแต่ว่ามันก็ค่อยๆชะลอตัวลงอีกครั้งจนความชันเป็นศูนย์อีกครั้งหนึง่งจนสุดท้ายมันก็จะหักหัวขึ้นแล้วก็วนล,ลูบไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าเราหมุนรอบวงกลมไปกี่รอบครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะจําได้นะครับว่าเฮ้ยนี่มันคือหน้าตาของกราฟโคไซน์นี่หว่าเพราะว่าโคไซน์เนี่ยมันเหมือนจะมีคุณสมบัติตรงกับที่เราอธิบายความชันของกราฟไซายเป๊ะเ,เลยก็คือมันจะมีค่าเยอะตอนที่กราฟทรายชันเยอะมันจะมีค่าน้อยตอนที่กราฟไซายชันน้อยแล้วก็มีค่าเป็นศูนย์ตอนที่กราฟไซน์ขนานไปกับพื้นเก็บได้ครบหมดทุกข,ข้อเลยครับ ซึ่งผมแอบสปอยก่อนนิดหนึ่งนะครับว่าใช่ครับถูกต้องแล้วเดรเวท i ีฟของไซน์ก็คือโคไซน์แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่มีทางรู้หรอกครับเพราะว่ามันมีฟังก์ชันอื่นอยู่อีกตั้งเยอะแยะเต็มไปหมดที่มีคุณสมบัติตรงกับที่เราอยากได้ไม่ได้เห็นจําเป็นจะต้องเป็นโคไซน์เลยสักนิดหนึ่งดีไม่ดีมันอาจจะไม่ใช่ฟังก์ชันตรีโกณมิติเลยก็ได้ อันนี้แหละมันคือจุดอ่อนของการนั่งวิเคราะห์เส้นกราฟแค่อย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะกลับไปวาดรูปเล่นกันต่อครับเราจะวาดต่อมาจากวงกลมหนึ่งหน่วยเมื่อกี้กับมุมเซตาของเรานะครับแล้วเราก็บอกว่าความสูงของจุดนี้มันจะมีค่าเท่ากับไซน์เซตาครับทีนี้ใจความสำคัญของเดร v ว t i ีฟเนี่ยมันคืออะไรครับ ใช่แล้วครับมันคือการขยบค่าที่เราสนใจเพิ่มไปนิดหนึ่งครับซึ่งในที่นี้มันก็คือการขยบมุมเซตาให้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเรียกว่า d เซตาครับซึ่งเพราะว่าเราใช้มุมเรเดียนนะครับการเพิ่มขนาดมุมเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับการเพิ่มความยาวของเส้นโค้งที่รองรับมุมนั้นๆครับซึ่งการขยบที่ว่านี่มันก็จะไปทําให้ความสูงของจุดปลายมันขยับเพิ่มขึ้นมาดีไซเซตาครับ ในรูปนี้มันจะดูหลอกนิดหนึ่งนะครับมันดูเหมือนว่าเส้น d เซต้าเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงแต่ตามท,ที่จริงๆแล้วมันเป็นเส้นโคง้งที่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นรอบวงกลมครับแต่ว่าสำหรับ D ีเซตาที่สั้นมากๆเล็กมากๆแต่นิยามของตู้ดีเนี่ยเราก็จะสามารถเอออ,อไปได้ว่าเส้น D ีเซต้าน,นี้มันเป็นเส้นตรงทำให้เราสามารถวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้ขึ้นมาได้ครับ ต่อมาผมจะขอฝากบทพิสูจน์ไว้เป็นกันบ้านนะครับว่าจริงๆแล้วสามเหลี่ยม2อ,อันนี้อันใหญ่กับอันเล็กมันเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันครับ พิสูจน์ได้ไม่ยากนะครับใช้เรื่องมุมแย้งจากเส้นขนานกับเรื่องมุมประกอบสามเหลี่ยมครับแต่ว่าถ้าเกิด2รูปนี้มันคล้ายกันเนี่ยก็จะแปลว่าอัตราส่วนระหว่างความยาวของด้านคล้ายมันจะมีค่าเท่ากันครับก็คือ d ไซเซตาหารด้วย D ีเซตาเนี่ยมันควรจะมีค่าเท่ากับฐานของสามเหลี่ยมใหญ่หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากครับ แต่ว่าฐานของสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยมันก็คือด้านประชิดมุมเซตาหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือชิดส่วนฉากก็คือโคไซน์เซตานั่นเองครับเป็นอันสรุปจบว่าเดริเว t i v ทีฟของไซ n เซตาเนี่ยมันก็คือคอสเซตาอย่างที่เราเดาวถูกตั้งแต่แรกแล้วครับ อันนี้แหละจะก,กี่รอบกี่รอบผมก็จะพูดย้ำไปเรื่อยๆนะครับวันเนี่ยมันคือพลังของการวาดรูปเล่นของเรขาคณิตที่มันจะเข้ามาช่วยเสริมความเข้าใจของเราเพิ่มเติมขึ้นมาจากการมองที่เส้นกราฟเฉยๆนั่นเองครับแล้วสำหรับคนที่ยังคันไม้คันมืออยู่นะครับก็ลองหยิบกระดาษกลับขึ้นมาเสร็จแล้วก็ลองหาเดริเวทีฟของโคไซดด้วยวิธีการที่คล้ายๆกันนี้ดูได้ครับ ในตอนต่อไปนะครับเราจะไปต่อที่เรื่องการหาเดร v ว t i ีฟของอะไรที่มันซับซ้อนกว่านี้อีกนิดนึงอย่างเช่นผลบวกหรือว่าผลคูณของฟังก์ชันไปจนถึงการเอาฟังก์ชันมาซ้อนกันด้วยครับโดยที่เหมือนเดิมนะครับเราก็จะใช้พลังของการวาดรูปเล่นเนี่ยแหละครับเพราะผมคิดว่ามันทั้งเข้าใจง่ายแล้วก็จะจําติดหัวเราไปได้ง่ายกว่าวิธีอื่นเยอะเลยครับไว้เจอกันครับ สุดท้ายผมขอขอบคุณเนมเบอร์เลเว่าสามที่ช่วยสนับสนุนช่องมเล่าให้ฟังนะครับคุณเดบหาคุณฮานานะคุณทายาทคุณสระโรดคุณสแตมพีพีคุณดาร์คสไลเวอร์คุณกล้านรงค์คุณภาคคุณกริบูงคุณเอ็นเอลคุณตุนเอคุณรักนาทีคุณที่ปูนเดอเบรนคุณบุกี้คุณจ็อบพีคุณวรรษคุณซูเปอร์เบิร์ดคุณวีบุญเสศนาคุณปุณวิทย์คุณรีเมเกอร์คุณะจรเทพคุณทราฟิกแจมคุณพลคุณทศพลคุณออมซัพย์แล้วก็คุณสเกต not happy ครัับบขออคคคุุณกกนมาร